สวัสดีครับทุกๆคนที่เข้ามารับชมช่องสูตรหวยไทยลาวฮานอยนะครับ สำหรับคลิปวิดีโอนี้เดี๋ยวผมจะมาลงเลขเด่นปักหลักหน่วยบนนะครับ จำนวน 3 สูตร เป็นสูตรที่เดินระยะยาวมาประมาณ เกือบ90 งวดนะครับ ยังไม่เคยหลุดทั้ง 3 สูตรนะครับ เป็นสูตรเก่า 2 สูตรแล้วก็สูตรใหม่ 1 สูตรนะครับ ก่อนที่จะ เข้ากับคำนวณก็ฟังคำเตือนกันก่อนนะครับคำเตือนเป็นข้อมูลแนวทางในการพิจารณาเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมไม่สนับสนุนให้เล่นการพนัน หลักหน่วยบนหลักร้อยหลักสิบผมลงให้แล้วเดี๋ยวหลักหน่วยเนี่ยเดี๋ยวเรามาจับชุด2ตัวบนกันเลยนะชุด2ตัวบนตรงนะครับจะได้ไม่เสียเวลา นะครับ จับให้เลยจะได้เอาไปตัดกันก็เอาไปพิจารณาตัดกันดูนะครับ ดูสถิติคร่าวๆก่อนนะ หลักหน่วยบนสูตรที่1นะครับเดินมาอันนี้ผมลงช่องมาก็หลายงวดแล้วนะ สูตรพวกนี้ก็ประมาณสัก1 2 3 4 5 6 7ประมาณ7งวดนะครับที่ผมลงช่องสูตรที่1นะ ก็ถูกต่อเนื่องกันมา เป็นสูตร8ตัวนะครับ เดินมาประมาณ85งวด งวดที่ผ่านมาได้0 1 2 4 5 6 7 8ผลออก8 5 2นะได้2เป็นเลขหลักหน่วยนะ วิธีการทำนะครับแสนคูณ3 พัน1ครั้งร้อย1ครั้งหน่วย3ครั้งหน่วยท้าย2ตัว2ครั้งร้อยหน้าที่1 1ครั้ง10หน้าที่2 1ครั้ง หน่วยหน้าที่2 2ครั้งหน่วยท้ายที่1 3ครั้งบวก2ค่าคงที่6กับ5ได้1 1กับ6ได้7 7กับ0ได้7 7กับ0ได้7 7กับ8ได้5 5กับ4ได้9 9กับ4ได้3 3กับ1ได้4 4บวก2ได้6นะครับ6บวก1ได้7 7บวก1ได้8 8บวก2ได้0จากนั้นบวก1 1ครั้ง ได้1บวก1 1ครั้งได้2บวก2บวก1ได้3 3บวก1ได้4ผลออก5 9 3ได้3เป็นเลขหลักหน่วยถัดมา504คือได้เลข4นะครับเดินมาประมาณ85งวด เป็นสูตรที่ลงช่องมา สูตรนี้สูตรที่2ก็รู้สึกว่าลงช่องมาประมาณ2งวดนะครับเป็นสูตรที่เดินต่อเนื่องกันมาเหมือนกันนะครับ สูตรที่2นะ งวดที่แล้วลงช่องไปก็ ผลออกนะครับ852ก็ได้เลข2นะครับ สูตรที่2จะเป็นเลข7ตัวนะครับ เป็นเลข7ตัวเดินมาก็ประมาณ64 65งวด งวดที่แล้วก็ลงไป0 1 2 3 4 7 8นะครับได้เลข2นะครับเป็นเลขหลักหน่วย วิธีการทำใช้หลักหมื่น4ครั้งหลักพัน1ครั้ง10ท้าย2ตัว1ครั้ง10หน้าที่2 1ครั้งหน่วยหน้าที่2 1ครั้งร้อยท้ายที่1 1ครั้ง10ท้ายที่1 1ครั้ง10ท้ายที่2 4ครั้งบวก8ค่าคงที่4บวก7ได้1 1บวก2ได้3 3บวก1ได้4 4บวก2ได้6 6กับ4ได้0 2กับ4ได้6 6กับ8ได้4นะครับ4บวก1ได้5 5บวก1ได้6 6บวก1ได้7 7บวก1ได้8 8บวก3นะครับตอนนี้ได้1 1บวก1ได้2ผลออก0 4 1ได้เลข1เป็นเลขหลักหน่วยนะฮะ ถัดมาได้0 1 2 3 4 7 8ก็ได้เลข7นะวันที่ผ่านมาก็ได้เลข2สูตรที่3นะครับ สูตรที่3นี้ก็พักไม่ได้ลงเลย สูตรที่3เดินมาก็พอๆกับสูตรที่1นะครับประมาณ85งวด วิธีการทำใช้หลักหมื่น1ครั้งหลักพัน1ครั้งหลักสิบ1ครั้งหลักหน่วยหน้าที่1 2ครั้งร้อยหน้าที่2 2ครั้งหน่วยหน้าที่2 2ครั้งร้อยท้ายที่1 1ครั้งร้อยท้ายที่2 1ครั้งหน่วยท้ายที่2 2ครั้งบวก9ค่าคงที่6บวก7ได้3 3บวก7ได้0 0กับ2ได้2 2กับ0ได้2 2กับ2ได้4 4กับ4ได้8 8กับ6ได้4 4กับ6ได้0ได้9อ่ะบวกผิดละ6กับ7ได้3 3กับ3ได้6 6กับ2ได้8 8กับ0ได้8 8กับ2ได้0 4กับ6ได้0 6กับ9ได้5นะครับ สูตรนี้เรียงตัวกันไปเลยนะฮะ5 6 7 8 9 0 1 2สูตรนี้จะเป็นสูตร8ตัวนะผลออก0 4 1ได้1จากนั้น8 6 7ออกได้เลข7จากนั้นออก0 6ได้6นะครับวันที่ผ่านมาลงไป9 0 1 2 3 4 5 6ได้8 5 2ได้เลข2นะครับ2 4 2 6 2 3 9 2 5 2โอเคเดี๋ยวเรามาดู วันนี้กันเลยนะครับ ว่าหลักหน่วยได้ชนเด่นเลขอะไรแล้วจะได้จับชุด2ตัวบนตรงเลยครับ หลักร้อยลงไม่แล้วหลักสิบลงไม่แล้วนะครับ หลักร้อยระยะยาวหลักสิบระยะยาวลงไปแล้ว เดี๋ยวเรามาดูหลักหน่วยกันบ้าง บวกกันเลยนะครับ4กับ1ได้5 5กับ8ได้3 3กับ6ได้9 9กับ0ได้9 9กับ5ได้4 4กับ4ได้8 8กับ2ได้0 3กับ2ได้5นะฮะได้5เดี๋ยวนะ5 5กับ8ได้3 6ได้9 4 8 0ถูกต้องได้5นะครับ 5 6 7บวก2เป็น9จากนั้นบวก1ทีละ1ไป4ครั้ง0 1 2 3 8ตัวนะ สูตรที่2 4บวก1ได้5 5กับ5ได้0 4กับ4ได้8 8กับ8ได้6 6กับ9ได้5 5กับ4ได้9 9กับ8ได้7 7 8 9 0 1บวก3ตัวนี้4บวก1เป็น5 7ตัวนะครับสูตรนี้ สูตรที่3 1กับ1ได้2 2กับ5ได้7 7กับ0ได้7 7กับ2ได้9 9กับ4ได้3 3กับ8ได้1 1กับ5ได้6 6กับ4ได้0ได้9นะครับ เรียงตัวไปเลยนะครับตัวนี้9 0 1 2 3 4 2 4 5 6 2 4 6 8 8ตัวนะ ทั้ง3สูตรนะครับ เลขชนเด่นกันที่หลักหน่วยนะครับ เลข5นะมีครบทั้ง3สูตร เลข6ไม่มีสูตรที่2นะครับเลข7ไม่มีสูตรที่3เลข9มีครบ เลข0มีครบ เลข1มีครบ เลข2ไม่มีสูตรที่2นะครับเลข3ไม่มีสูตรที่3นะครับชนกัน4ตัวนะครับ4ตัว ก็คือ9015นะ หลักหน่วยนะครับ9015หลัก10นะครับผมลงหลัก10ให้แล้วนะครับหลัก10ระยะยาวนะครับชนเด่นกันที่9016นะครับ เรามาจับจุด2ตัวตรงกันเลย ถ้าหลัก10ยังเดินต่อเนื่องหลักหน่วยยังเดินต่อเนื่องนะครับ9990 9990 91 95นะครับ09 00 01 05 19 10 11 15 69 60 61 65 69นะครับ69 60 69 0 6 1 6 5นะ ถ้าหลักสิบระยะยาวที่ลงไปเดินต่อนะครับหลักหน่วย3สูตรนี้เดินต่อนะ เลข2ตัวบนตรงนะครับจะอยู่ตรงนี้นะ เลขถ้ามันเป็นอย่างนี้เลขที่ ควรระวังนะครับควรระวัง เลขที่ควรระวังนะควรระวังไว้นะ มันก็ น่ากลัวอยู่พอสมควร ตัวนี้มันอย่าลืม ระวังตัวนี้ไว้บ้างก็ดีนะครับถ้าลักษณะแบบนี้99 00 11นะครับ ระวังไว้ก็ดีเนาะ99 00 11นะ เผื่อเลขเบิ้ลนะครับ ลักษณะแบบนี้ กันไว้ก็ดีนะ ก็ประมาณนี้นะครับเอาไปพิจารณากันดูนะครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็จบเพียงแค่นี้นะครับสวัสดีครับ